โรงเรียนบ้านลำชิง ตั้งอยู่หมู่สอง ตำบลคลองทราย อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ภายใต้การบริหารงานของนางสาวเฉลิมรัตน์แก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำชิง วันนี้ทางโรงเรียนบ้านลำชิงขอนำเสนอ Best Practice ภายใต้ชื่อผลงานการเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ ด้วยโปรแกรม Scratch ทู เพื่อส่งเสริมทักษะกระบวนการคิด การพัฒนากระบวนการคิดให้แก่ผู้เรียนเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง โดยเฉพาะตอนนี้ประเทศไทยก้าวสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ซึ่งเป็นยุคของเทคโนโลยีและการสร้างนวัตกรรม การส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้ผู้เรียนมีการจัดลำดับการทำงาน กล้าแสดงออก มีระเบียบวินัยที่ดี มีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถแก้ปัญหาได้ จากผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนของโรงเรียนบ้านลำชิงที่ผ่านมาพบว่าผู้เรียนขาดทักษะกระบวนการคิดที่เป็นระบบ ที่จะนำไปสู่การสร้างองค์ความรู้ในการแก้ปัญหา และส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั้งในระดับสถานศึกษา และระดับชาติไม่บรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ โรงเรียนบ้านลำชิงได้เล็งเห็นความสำคัญของเรื่องดังกล่าว จึงได้มีการส่งเสริมทักษะกระบวนการคิดให้แก่ผู้เรียน ด้วยชุดหุ่นยนต์ฝึกเขียนโปรแกรมควบคุมด้วยโปรแกรม Scratch ทู ซึ่งจะส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ และมีความสามารถในการคิดแก้ปัญหาต่างๆได้ ขั้นตอนการดำเนินงานมี สี่ ขั้นตอน หนึ่ง ศึกษาและรวบรวมข้อมูล สอง ออกแบบหุ่นยนต์ สาม ออกแบบบทเรียนและเอกสารประกอบการเรียน สี่ ทดลองใช้ ปรับปรุง และนำมาใช้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ครูผู้สอนศึกษาข้อมูลการทำงานของคีย์บอร์ด และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวข้อง ขั้นตอนที่สอง ครูผู้สอนออกแบบหุ่นยนต์ ที่เน้นความประหยัด บำรุง รักษาง่าย สามารถเชื่อมต่อผ่านสาย ยู เอส บี ขั้นตอนที่สาม ครูผู้สอนทำการออกแบบบทเรียนและเอกสารประกอบการเรียน โดยทำการวิเคราะห์หลักสูตรและตัวชี้วัด ตามสาระการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ ขั้นตอนที่สี่ ปรับปรุงและนำมาใช้ เนื้อหาในการเรียนแบ่งออกเป็นสามโมดูล โมดูลที่หนึ่ง เรียนรู้เกี่ยวกับหุ่นยนต์เบื้องต้นและผังงาน โมดูลที่สอง เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม Scratch โมดูลที่สาม เรียนรู้การเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ โดยโมดูลที่สาม จะเน้นการฝึกทักษะกระบวนการคิดของนักเรียน ให้นักเรียนฝึกเขียนโปรแกรม การวางแผนในการแก้ปัญหา เพื่อให้หุ่นยนต์ปฏิบัติภารกิจตามเป้าหมายที่วางไว้ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ ด้วยโปรแกรม Scratch ทู เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างเป็นระบบ คิดเชิงตรรกะ และคิดอย่างสร้างสรรค์ ทำให้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง และชุมชน มีความพึงพอใจต่อการดำเนินงานของโรงเรียน ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนมากขึ้น พร้อมทั้งเข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาคุณภาพผู้เรียน เสมือนเป็นเจ้าของโรงเรียน